ตื่นมาเช้าวันใหม่ 7 โมงกว่าแล้ว ตัวเล็กตื่นมาลงทะเลก่อนเพื่อนเลย ตามด้วยตัวโตเล่นน้ำกันสนุกสนานอยู่หน้ารีสอร์ทนี่เอง ตัวเล็กเล่นน้ำจนหนาวสั่นแล้วแต่ไม่อยากขึ้น ยายก็ต้องอุ้มขึ้นไป พออุ้มแล้วก็ไม่อยากลงน้ำทะเลอีก เราไปเที่ยวกันต่อดีกว่า จากที่พักมาต่อกันที่อ่าวคุ้งกระเบน ป่าชายเลนที่อยู่ใกล้ที่พัก พาเด็กๆมาดูป่าโกงกาง มาดูปู ดูต้นไม้ ดูธรรมชาติ ในอ่าวคุ้งกระเบนจะมีสะพานไม้เชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆ ให้เราได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติที่นี่ นอกจากนั้นยังมีสะพานไม้ต่างๆ มีที่ปีนป่ายให้กับเด็กๆ ได้ออกกำลัง ได้ใช้กำลัง เพิ่มทักษะในการขยับร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง และยังทำให้หนูๆหมดแรงอีกด้วย หมดแรงแล้วก็ขอนอนสะพานไม้ซะหน่อย นุ่มกว่าเตียงที่รีสอร์ทหรือเปล่านะ นอนอิ่มแล้วก็วิ่งกันต่อ และจุดไฮไลท์ที่นี่เลยก็คือหอชมนกสูงประมาณ 5 ชั้น แต่ไม่ได้ให้เด็กๆขึ้นไปนะครับ เพราะยังเล็กอยู่ ก็เลยให้วิ่งบนสะพานไม้ แค่นี้ก็สนุกสนานมากพอแล้วครับ